น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแสงสว่างในธรรมจะนำพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ลักษณะของคนที่เคยเกิดเป็นพญานาค หรือเป็นลูกหลานพญานาคมาก่อน ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลักษณะของคนที่เคยเกิดเป็นพญานาค หรือเป็นลูกหลานพญานาคมาก่อน รู้กัน หรือไม่ว่าเราเคยเกิดเป็นพญานาค หรือมีสายสัมพันธ์ จริงๆ สามารถสังเกตได้ง่ายๆโดย ไม่ต้องใช้ญาณทิพย์ หรือตาทิพย์เลย ซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ส่วนใหญ่จะอยู่ในดินแดนภาคอีสาน และภาคเหนือของเมืองไทย และจะชอบเกิดอยู่ในแถบแม่น้ำ แม่น้ำโขง หรือในแม่น้ำใหญ่ๆ แต่ไม่ว่าจะเกิดอยู่ในภาคไหนๆ ก็มีเชื้อสายของลูกหลานพญานาคมาก่อน ดังนั้นคนที่มีเชื้อสายของพญานาค แม้จะมาทำงานต่างแดน แต่ก็จะต้องมีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้านเกิดของตนเองอยู่เสมอ 2. จะมีเสน่ห์ที่ดวงตา จะมีดวงตาที่สดใส ดวงตากลมที่สวยงาม และเป็นประกายดังพญานาค กลับชาติมาเกิด บางคนก็จะมีดวงตาที่เล็ก และดูคมเข้มดุดัน มีลักษณะอย่างแน่ชัด และใครที่ได้มอง หรือสบตากับคนที่เป็นลูกหลานพญานาคมาเกิด จะมีความหวั่นไหว และมีเสน่ห์อย่างแปลกประหลาด ทำให้ดึงดูดผู้คนที่ได้สบตาหรือพบเจอ พญานาคมีเสน่ห์ที่ดวงตาสามารถสะกดคนให้หลงไหล หรือเรียกว่าเหมือนถูกต้องมนต์พญานาค 3. จะมีพลังดึงดูดทางเพศสูงมาก คนที่มีสายสัญญาณพญานาคมาเกิด หรือลูกหลานพญานาค ในเมื่ออดีตนั้นได้บำเพ็ญภาวนาตัวเองมาแสนนาน แต่ก็ไม่สามารถ ตัดเรื่องทางเพศไปได้ หรือยังละกิเลสตัวนี้ยังไม่สิ้น ดังนั้นคนที่เป็นเชื้อสายพญานาคมาเกิด จึงยังหลงไหลกับเรื่องกามราคะ และยังมีเสน่ห์เย้ายวนกับเพศตรงข้ามอย่างมาก จึงทำให้ผู้ใดอยู่ใกล้ จึงเกิดความหลงไหลและเคลิบเคลิ้มตาม 4. มีรูปร่างที่สง่างาม เป็นเอกลักษณ์และดึงดูดเพศตรงข้าม ที่ได้มองมาเชยชม เพราะเมื่ออดีตชาตินั้นเป็นผู้ที่สง่างาม สวยงามเปล่งประกาย 5. มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมาก เพราะพญานาคมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามาก เมื่อมาจุติเป็นคนจะชอบทำบุญ ทำทานเป็นพิเศษ จะมีจิตใจที่งดงามอย่างมาก ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน 6. เป็นคนสนใจในเรื่องของพญานาคอย่างมาก พญานาคมักสร้างบุญเพื่อปรารถนาอยากจะเกิดมาเป็นคน พอได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาได้มากกว่า ได้บวชได้เรียนและศึกษาธรรมะได้ เพราะนาคในอดีตที่อยากบวชแค่ไหนก็ไม่สามารถบวชได้ เพราะไม่ได้เป็นคน จึงทำให้เกิดมาในชาตินี้ จึงหลงไหลในอดีตชาติมาก ชอบอะไรที่เป็นพญานาค เช่น แหวนที่มีรูปพญานาค หรือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวพันกับพญานาค 7. มีรสนิยมสูง ชอบแต่งตัว และชอบสิ่งสวยงามเป็นอย่างมาก มักชอบหลงไหลในสิ่งที่สวยๆงามๆเสมอ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังหลงไหลในสิ่งสวยงามเหล่านี้อยู่เสมอ ชอบแต่งตัวและประดับด้วยสิ่งสวยงาม เช่น เพชรนิลจินดา แหวน สร้อยต่างๆ 8. ชอบเดินท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ เพราะตอนเป็นพญานาคจะอยู่แค่ในวังบาดาลและถ้ำ ไม่ค่อยได้ออกมาเจออะไรข้างนอกมากมายนัก พอเกิดมาเป็นคนจึงชอบเดินทางท่องเที่ยว เช่น ไปทำบุญ หรือไปเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆเรื่อยๆ 9. ชอบความมีระเบียบวินัย ไม่ชอบทำผิดกฎระเบียบวินัย หรือผิดกฎพระพุทธศาสนา และเข้มงวดกับกฎระเบียบต่างๆ เมื่อเกิดมาเป็นคน จึงเป็นคนที่ชอบอยู่ในความถูกต้อง เคร่งครัด ไม่ทำผิดกฎหมาย หรือข้อห้ามต่างๆ จากการบอกเล่าจากพระสงฆ์สายปฏิบัติ ท่านกล่าวว่า พญานาคเป็นภพภูมิที่มีอยู่จริง มีถิ่นอาศัยที่ชัดเจน เช่น หนองน้ำ ถ้ำ ยอดเขา หรือแม้กระทั่งวิมานในอากาศ อาณาจักรใหญ่ เช่นแม่น้ำโขง ที่มีการสร้างภพภูมิใต้บาดาล หรือที่มีคนทั่วไปเรียกว่า นครบาดาล นอกจากนั้นแล้ว พญานาคทั้งหลายในระดับบริวาร ยังออกกระจัดกระจายไปสิงสถิตตามเทวรูปต่างๆ เพื่อคอยช่วยเหลือมนุษย์ และมีความเชื่อจากสายยานพญานาคบางคน กล่าวว่านาคที่ถูกกำเนิดจากไข่จะดำรงชีวิตในรูปของงูตามสายพันธุ์ และจะจำศีลจนสิ้นอายุไข บางกำเนิดในสายพันธุ์งูใหญ่ บางกำเนิดในสายพันธุ์งูเล็ก เมื่อสิ้นอายุไข ดวงจิตจะเข้าสู่ภพภูมินาคา นาคาที่ถือกำเนิดจากเถ้าไคล จะอุบัติขึ้นและเติบโตในถ้ำลึก หรือถ้ำน้ำ เพื่อบำเพ็ญตบะและทำหน้าที่ปกปักรักษาถ้ำหรือสถานที่กำเนิด จนกว่าจะมีบารมีเพียงพอ จึงละถิ่นเข้าสู่ภพนาคาเช่นกัน นาคที่ถือกำเนิดจากสวรรค์ คือดวงจิตที่เข้าสู่การปฏิสนธิ บางไปแฝงในร่างมนุษย์ บางไปแฝงในร่างของสัตว์ใหญ่ เช่น ช้าง เพื่อบำเพ็ญเพียร เมื่อละสังขารก็จะกลับเข้าสู่พิภพบาดาลโดยสมบูรณ์ ส่วนนาคที่ถือกำเนิดแบบโอปาติกะ จัดอยู่ในประเภทที่มีบุญมาก ก็จะกระจัดกระจายไปตามเทวรูปใหญ่ๆ ต่างๆ ที่มีคนนับถือศรัทธามากๆ เพื่อปกปักรักษาพุทธศาสนา และมอบพรให้แก่ผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริง และมีคำแนะนำที่เป็นเคล็ดลับอีกข้อหนึ่ง ถ้าคนบูชาด้วยอาหารคาวหวาน ตกแต่งด้วยกิเลสมากเท่าใด นาคบริวารที่ถือศีลบริสุทธิ์จะอยู่มิได้ และจะกลายเป็นนาคชั้นในระดับล่าง มาสิงสถิตอยู่แทน และอาจจะให้โทษมากกว่าให้คุณ ดังนั้น หากท่านต้องการบูชาพญานาคชั้นสูง ควรบูชาด้วยนม ธัญพืช และผลไม้มงคล หรืออาหารเจเท่านั้น พรใดที่ผู้ปฏิบัติดี ด้วยการบำเพ็ญศีลภาวนาก่อน อย่างน้อย3 วัน ศีล5หรือศีล8 เพื่อชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ เพื่อเข้าถึงพญานาคชั้นสูง พรนั้นจะสำเร็จได้โดยพลัน และสิ่งนี้สำคัญที่สุด น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ